ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับพี่ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะพี่นะสำหรับวันนี้นะครับร้านใจรักพระเครื่องนะครับเหมาพระเครื่องนะครับ มาอีก 1 ชุดนะครับ แบ่งปันพี่ๆ FC กันเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะพี่นะ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับพี่เป็นเหรียญเก่านะครับ เนื้อทองแดงกะไหล่ทองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านใดนะครับ แต่เป็นเหรียญเก่ายุค 2,400 กว่าๆแน่นอนนะครับ เห็นไหมดูนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะครับ กะไหล่ทองแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะเหรียญสวยๆนะครับเห็นไหมดูร่องรอยอักขระรายยันต์นะครับ ความคมชัดยังสวยเดิมแล้วก็ชัดเจนดีนะครับพี่เห็นไหมห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ นี่นะครับพี่สำหรับเหรียญนะครับ เก่าโบราณนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยดูนะห่วงเชื่อมเดิมๆแบบนี้นะครับ ข้างเนี่ยเป็นข้างกระบอกนะครับ แบบนี้เอาไป 600 บาทนะครับ รายการที่ 1 ขอ 600 บาทนะครับ ต่อมารายการที่ 2 นะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญฤาษีดีดพินนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมเดิมๆเก่าๆนะครับ ห่วงเชื่อม ข้างกระบอกนะครับ2470นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนี่ยคนละเขาเรียกว่าคนละหน้ากับเหรียญวันก่อนที่ลงไปนะครับ พระพุทธนิมิตนะครับ กรุงมันดะเลนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนิมิตนะครับกรุงมันดาเลนะพี่นะเหรียญเก่านะครับกะไหล่ทองสวยเดิมๆแบบนี้นะครับ2470นะครับ เห็นไหมพี่เหรียญเนี่ยสวยนะครับ คมชัดมากนะครับ แล้วดู ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเดิมๆเลยนะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลยพี่สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ เหรียญฤาษีดีดพินนะครับกรุงมันดาเล2470นะครับเหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับ ขอ 700 บาทนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าเดิมๆโบราณนะพี่700นะครับ รายการที่ 2 นะครับ ต่อมานะครับรายการที่ 3 นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับพี่ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ แบบนี้เป็นเจ้าสัว2นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นไหมดูนะครับ กะไหล่ทองนะครับ แล้วดูนะครับโค้ดเนี่ยตอกเต็มใบนะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นเจ้าสัว2นะครับ แจกกรรมการนะครับของหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะพี่นะเห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วดูด้านหน้านะพี่นะเห็นไหมเนี่ยดูนะครับ ร่องรอยความคมชัดนะครับ ความสวยความเดิมนะครับพี่ของเหรียญหล่อนะครับ เจ้าสัวนะครับพี่ แบบนี้เนี่ยแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ เอาไป 600 บาทนะครับขอ600 บาทนะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับรุ่น2นะครับวัดกลางบางแก้วเอา600นะครับรายการที่3นะครับ ต่อมานะครับรายการที่4นะครับเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับแบบนี้เอาไป400 บาทนะครับ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินผสมผงนะพี่นะขอ400 บาทนะครับพระเก่าสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ เก่าสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจัดได้จัดนะครับขอ400 บาทนะครับแล้วดูนะครับด้านหน้านะพี่นะร่องรอยนะครับความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นการกดพิมพ์นะครับร่องรอยความลึกนะครับเห็นไหมเดิมๆลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเดิมๆลึกๆแบบนี้เลยพี่สำหรับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยองค์นี้นะครับขอ400นะครับรายการที่4นะครับต่อมารายการที่5นะครับเป็นพระปิดตา ยันดวงเล็กนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่วัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้ฝังตะกรุดเก่าแบบนี้นะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับปิดตายันดวงเล็กนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ องค์นี้เนื้อหาเดิมๆนะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับขอ600 บาทนะครับเอาไป600 บาทนะครับยันดวงเล็กนะครับของ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับมีตะกรุดฝังแบบนี้นะครับแล้วดูความคมชัดนะครับขององค์พระนะครับพี่สวยๆยันคมๆนะครับร่องรอยรอยลายนิ้วมือต่างๆนะครับสวยเดิมๆนะพี่นะ องค์นี้สวยเดิมๆเลยพี่เห็นไหมนี่คมชัดลึกปึกนะครับเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับยันดวงเล็กนะครับเห็นไหม สวยมากนะครับสวยมากนะครับ600นะพี่นะรายการที่5นะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับพี่เหรียญนี้เอาไป500 บาทนะครับ2473นะครับขอ500 บาทนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับพี่เหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมพี่นี่เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับยันเยินคมชัดหมดนะครับ2473นะครับแล้วขอบเหรียญเนี่ยพี่ดูนะครับเป็นขอบกระบอกชัดเจนนะครับแบบนี้เลยพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะพี่ท่านนี่ ดูอักขระรายยันนะครับความคมชัดตัวหนังสือนะครับห่วงเชื่อมต่างๆนะครับเดิมๆนะพี่นะเอาไป500นะครับพี่500 บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับเป็นเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอปี13นะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญเก่าสภาพสวยนะครับปี13นะครับหลังยันน้ำเต้าแบบนี้นะครับ เดิมๆนะพี่นะเหรียญสภาพผ่านการใช้นิดนึงนะครับแล้วดูนะครับพื้นเหรียญนะครับคมตึงนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับสำหรับเหรียญเจ้าคุณนอหันข้างปี13นะครับเอาไป 350 บาทนะครับ เอา 350 บาทนะครับเหรียญเจ้าคุณนอนะครับเหรียญนี้นะครับพี่เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม จัดไปนะครับ350 บาทนะครับรายการที่7นะครับรายการที่7ต่อมารายการที่8นะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะพี่นะของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับแบบนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมพี่เก่าๆนะครับชัดเจนเดิมๆเลยพี่องค์นี้นะครับก็แบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับขอ500 บาทนะครับแบบนี้เอา500 บาทนะหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนน้ำอุดผงชัดเจนนะครับองค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะพี่นะ ขอ500นะครับพี่ขอ500 บาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับจัดได้จัดนะครับจัดได้จัดนะพี่นะ500 บาทนะครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9นะครับเป็นเหรียญนะครับของ หลวงปู่ขาวนะครับวัดหลักสี่นะครับ2469นะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับแล้วดูนะครับ ร่องรอยนะครับนี่นะครับเดิมๆนะครับเห็นไหม สวยๆนะครับเห็นไหมพี่นี่ดูนะครับ นี่นะครับ เดิมๆนะพี่นะเดิมๆนะครับสวยๆเลยพี่ สำหรับเหรียญนี้ต้องเป็นเหรียญขอบข้างกระบอกนะครับ ต้องเป็นเหรียญขอบข้างกระบอกนะพี่นะเห็นไหมห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมเดิมนะครับแล้วดูใบหน้าใบตานะพี่นะ เดิมๆแบบนี้นะครับ2469นะครับหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับเอาไป600 บาทนะครับพี่600 บาทรายการที่9นะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10นะครับ รายการที่10เนี่ยเป็นกีบบัวนะครับพี่เขาเรียกว่ากีบบัวเล็กนะครับเนื้อเกสรนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับเห็นไหมเดิมๆหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับเห็นไหมนี่นะครับเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ เดิมๆสวยๆนะพี่นะวัดประดู่ชิมพีนะครับ องค์พระสวยสมบูรณ์นะครับไม่รู้ว่าเห็นชัดกันไหมนะพี่นะเนี่ยไม่รู้ว่าคมชัดกันไหมนะสำหรับการลงกล้องนะครับดูมันจะเบลอๆนะพี่นะ ไม่รู้ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรือเปล่านะพี่ ดูนะครับเห็นไหมมีเส้นเกษานะครับ ใบหน้าใบตาชัดเจนดีนะครับสำหรับกีบบัวนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ ขอ500 บาทนะครับพระเดิมๆพระสวยๆแบบนี้นะครับ500 บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการพิเศษนะพี่นะ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เป็นชุด Happy Meal นะครับ ชุด Happy Meal นะครับพี่เป็นพระสมเด็จนะครับ10กว่าองค์นะพี่นะ เป็น10กว่าองค์นะครับ นี่พี่ดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยดูนะครับเนื้อเก่าๆนะครับ บางองค์นะครับ มีลานมีลั่นมีหักบ้างนะครับ แต่ก็ปนๆกันมานะครับ ทั้งหมด10ประมาณ15องค์นะครับพี่ ประมาณ15องค์นะครับ ชุดนี้เป็นแต่ชุดสมเด็จนะครับ เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดนะเอาไปทำกินหรือว่าจะเอาไป ศึกษานะครับ ดูเนื้อดูพิมพ์ต่างๆนะครับ หลากหลายองค์หลากหลายพิมพ์นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ ชุดนี้เอา 1,000 บาทนะครับ ชุดพระสมเด็จนะครับ 15 องค์นะพี่นะ ดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยพระเนี่ยสวยๆนะครับ เนื้อเก่าๆจัดๆทุกองค์นะพี่นะ เอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะพี่นะ รายการที่11นะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับรายการพิเศษนะพี่นะ ชุดที่1นะครับ สมเด็จชุดที่1มี2ชุดนะครับ ก็เดี๋ยวชุดหนึ่งเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเล่น รายการอื่นก่อน ต่อมารายการที่11นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญเก่าสวยเดิมโบราณนะครับ เห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เห็นไหม2518นะครับ นี่ดูโค้ดตอกนะครับ คมชัดแล้วชัดเจนนะครับ คมชัดแล้วชัดเจนนะครับ นี่ เดิมๆนะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ เหรียญนะครับ เนื้อเงินนะครับ ลงยาหลวงปู่ทิมนะครับ เห็นไหมเป็นลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับพี่ เป็นเหรียญเสมาปี 18นะครับ เดิมๆแบบนี้นะพี่นะ เอาไป 1,800 บาทนะครับ เอา 1,800 บาทนะพี่นะ รายการที่ 11 นะครับ ต่อมารายการที่ 12 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อทับวัดทองนะพี่นะ องค์นี้เอา 500 บาทนะครับ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริดนะครับ อันนี้ 24 กว่านะครับพี่ 2,400 กว่านะครับ แล้วเก่าชัดเจนเดิมๆแบบนี้นะครับ ขอ 500 บาทนะครับ เอา 500 บาทนะครับ เก่าๆเดิมๆเนื้อสำริดนะพี่นะนี่ดูนะครับ นี่นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ จัดได้เลยนะพี่นะ ขอ 500 บาทนะครับ เอา 500 บาทนะครับ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ รายการที่ 12 นะครับพี่ 12 นะครับ 500 ต่อมารายการที่ 13 นะพี่นะ 13 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ พระพุทธไตรรัตน นายกนะครับพี่ เป็นเหรียญเก่านะครับ วัดพนัญเชิงนะครับพี่ เหรียญ24 กว่านะครับ เนื้อทองแดงกะไหลทองแบบนี้นะครับ นานๆจะเจอนะพี่นะ เหรียญสภาพสวยๆนะครับ ตัวอักขระรายันคมๆแบบนี้นะครับ ก็จัดไปนะพี่นะ แบบนี้จัดไปได้เลยนะครับ ขอ 600 บาทนะครับ600 บาทนะครับแล้วดูใบหน้าใบตานะครับพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเอาไป600 บาทนะครับนี่เห็นไหมสวยเดิมชัดเจนนะครับสวยเดิมชัดเจนนะไม่ได้เห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับขอ600 บาทนะครับรายการที่14นะ14นะ เอ้ย13นะครับรายการที่13ต่อมารายการที่14นะครับ14เนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ2466นะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะครับ2466นะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหมดูร่องรอยความคมชัดนะครับตัวอักขระรายยันต์นะครับตัวหนังสือนะครับความคมชัดต่างๆนะครับพี่เดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะชุดนี้ไอเหรียญนี้นะครับจัดไปนะครับขอ600 บาทนะครับ600 บาทนะครับดูใบหน้าใบตาและดูขอบเหรียญด้านข้างนะครับดูขอบเหรียญด้านข้างนะครับเดิมๆห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ ห่วงเชื่อมแบบนี้นะพี่นะจัดไปนะครับขอ600 บาทนะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากของมะขามเฒ่ารายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15นะครับแบบนี้เป็นพระชัยหล่อโบราณนะครับวัดสุทัศน์นะครับพี่เอา350 บาทนะครับองค์นี้พระแท้ดูง่ายเลยนะครับพี่ FC ครับ พระหล่อโบราณนะครับแท้ๆดูง่ายๆเลยนะครับสำหรับพระชัยวัดสุทัศน์นะครับนี่เห็นไหม24 กว่าอยู่แล้วนะครับหล่อโบราณมาแบบนี้นะครับ2,400 กว่าอยู่แล้วนะครับแล้วดูค่าเบ้าค่าตะกันตามซอกนะพี่นะองค์นี้ยังสวยและเดิมชัดเจนดีนะครับ ขอ350 บาทนะครับพระชัย พระกิ่งนะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะ350 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับไม่ใช่พระชัยนะครับเป็นพระกิ่งนะครับรายการที่15นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่16นะครับ16เนี่ยเป็นงาแกะเก่านะครับหลวงพ่อกันนะครับวัดเขาแก้วนะครับแบบนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นปีกงานะพี่นะเป็นปีกงานะครับแล้วแท้นะครับพี่แล้วแท้แน่นอนนะครับนี่เดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจัดกันไปนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับงาแกะเก่านะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับเดิมๆสวยๆแล้วไปดูใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม คมชัดเจนนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับพี่เดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับก็จัดได้จัดนะครับขอ500 บาทนะครับงาแกะนางกวักนะครับหลวงพ่อกันนะครับวัดเขาแก้วรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17นะครับเป็นพระผงนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่เห็นไหมหลังยันตรีแบบนี้นะครับองค์นี้เนี่ยพระสวยแท้ดูง่ายนะครับดูร่องรอยการกดยันกดพิมพ์นะครับหลังยันตรีแบบนี้นะครับ เดิมๆนะพี่นะเดิมๆนะครับมีร้าวมีรั่นบ้างนะครับ แต่ดูนะครับ ร่องรอยความเก่านะครับ ร่องรอยความชัดเจนนะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามสมบูรณ์นะครับสำหรับรูปเหมือนนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะ องค์นี้เอาไป400นะครับพี่400 บาทนะครับ รายการที่ 17 นะครับ ต่อมารายการที่ 18 นะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะพี่นะ เป็นปิดตาปลดหนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ องค์นี้เอา500นะครับ เอา500 บาทนะครับเห็นไหม เดิมๆนะพี่นะ นี่นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ยันเยินคมชัดหมดนะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับพี่เป็นเนื้อใบลานนะครับ ขอ500 บาทนะครับ ขอ500 บาทนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ อย่างที่แจ้งพี่ๆ FC แล้วนะครับว่าพระเนี่ยเก่าๆสวยๆคมๆแบบนี้เนี่ยหายากนะครับ องค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะขอ500รายการที่ 18 นะครับ ต่อมารายการพิเศษนะครับชุดที่2นะครับ เป็นชุดพิเศษชุดที่2นะครับชุดนี้เอา 1,000 บาทนะครับเป็นชุดพระสมเด็จนะครับนี่เห็นไหมเป็นชุดเนี่ยมีแต่สมเด็จนะครับจัดมาให้พี่ๆ FC เนี่ย15 องค์นะครับ15 องค์นะครับอันนี้เป็นชุดที่ผมเหมาไว้เมื่อสัก2อาทิตย์นะพี่เมื่อสัก2อาทิตย์ที่ผมบอกว่าผมได้ชุดรังแตกพระสมเด็จนะครับ แต่ผมเนี่ยขี้เกียจเอามาลงแบบว่า เป็นคลิปนะเพราะว่าพี่ๆบางท่านเนี่ยเขาไม่ได้ชอบสมเด็จนะครับผมก็เลยแบ่งปันพี่ๆ FC แบบนี้เลยนะเอาไป 1,000 บาทนะครับชุดนี้นะครับมี15 องค์นะครับจัดได้เลยนะครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะชุดพิเศษชุดที่2ทั้งหมดแล้วนะครับมี2ชุดนะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับต่อมารายการที่19เป็นพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับบล็อกทองคำนะครับพี่องค์นี้เป็นบล็อกทองคำนะครับเป็นผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็น กระไหล่ทองไหมพี่น่าจะเป็นกระไหล่ทองไหมเพราะว่าเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวเห็นไหม ร่องรอยความคมชัดนะครับความคมตึงนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็จัดได้เลยนะครับองค์นี้นะครับสำหรับพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับกระไหล่ทองนะครับแจกกรรมการนะพี่นะเป็นบล็อกทองคำนะด้วยนะพี่นะเห็นไหมเป็นติ่งๆแบบนี้พี่เป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับก็ราคานี้นะครับเอาไป600 บาทนะครับ600 บาทนะสำหรับพระพุทธ25 ศตวรรษ บล็อกทองคำนะครับเห็นไหม รายการที่19นะครับ19ต่อมารายการที่20นะครับเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียนะครับพี่ ตัวนี้เป็นเขี้ยวเสือเก่าๆนะครับอยู่ในเลี่ยม โบราณนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหมเขาเลี่ยมเนี่ยเขาเลี่ยมจับขอบเงินด้วยนะพี่นะเห็นไหมความเก่าความฉ่ำนะครับดูนะครับพี่เห็นไหมเดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับดูรอยจานนะครับ สำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียนะ ตัวนี้เก่าฉ่ำใสนะครับนี่ เลี่ยมกระเช้าเงินมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาไป 2,000 บาทนะครับพี่เอาไป 2,000 บาทนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับเห็นไหมรอยจานยันกอย่าการเล้าการลั่นเนี่ยชัดเจนดีเลยนะพี่นะเอา 2,000 บาทนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเลี่ยมเงินตัวนี้นะครับรายการที่ 20 นะครับ 20 ต่อมารายการที่ 21 นะครับ 21 เนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับจัดสร้างโดยหลวงพ่อพิษนะครับวัดขมังนะครับพี่องค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ เอา500 บาทนะครับดูกระแสโลหะการหล่อโบราณนะครับเห็นไหมผิวเนี่ยขึ้นพายเงินเลยนะพี่นะ แล้วดูความชัดเจนขององค์พระนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบการหล่อโบราณคราบขี้เบ้าคราบตะกันนะครับเห็นไหมใบหน้าใบตาต่างๆนะครับเห็นไหมพระหล่อโบราณนะครับพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับจัดได้จัดนะครับจัดได้จัดนะครับพี่แบบนี้นะครับขอ500 บาทนะครับขอ500 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ2464นะพี่นะ500รายการที่21นะครับ ต่อมานะครับรายการที่22นะครับ22เนี่ยเป็นพระพิมพ์ท่ามะปางนะครับของ พิษณุโลกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะองค์นี้เอา350 บาทนะครับ เอา350 บาทนะครับเห็นไหมเนื้อดินเก่าสวยๆแบบนี้นะครับ350นะครับก็จัดได้เลยนะครับจัดได้เลยนะครับองค์นี้นะครับ เดิมๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับพิมพ์เปิมคมชัดเดิมดีนะครับสำหรับท่ามะปางพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับเก่าๆแบบนี้350นะครับรายการที่22ต่อมารายการที่23นะครับเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับอันนี้น่าจะเป็น เกจิไหมน่าจะเป็นเกจิไหมผมเอา350นะแต่เก่านะพี่นะแต่เก่าดีจังเลยพี่เห็นไหมนี่ดูการแตก ลายงานนะครับแตกแบบว่าคล้ายๆกระเบื้องครามเลยพี่แตกคล้ายๆกระเบื้องครามเลยนะครับสำหรับขุนแผนเคลือบองค์นี้นะผมดูแล้วเป็นเกจิสร้างนะครับเอาไป350 บาทนะครับ350 บาทรายการที่23นะครับ23ต่อมารายการที่24นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณอีกหนึ่งองค์นะครับและดูนะครับร่องรอยนะครับรอยการเดือดนะครับรอยขี้บงขี้เบ้านะครับในทรงในซอกนะพี่นะ เดิมๆแล้วก็ชัดเจนดีนะครับเห็นไหม เดิมๆแล้วก็ชัดเจนดีนะครับสวยงามมากนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับเอาไป500นะครับขี้ตา5ชายนะครับ ขี้เบ้าแบบบึกๆแบบนี้นะครับขอ500 บาทนะครับเห็นไหมเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อโลหะหล่อเก่าโบราณนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับขอ500นะครับ500นะครับ รายการที่24นะ ต่อมารายการที่25นะครับเป็นพระนางพญานะครับพิมพ์สังกตินะครับพี่หรือว่าเป็นพระเนื้อดินพิษณุโลกนะครับนางพญาองค์นี้นะครับเอาไป400บาทนะครับขอ400บาทนะครับเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ FC ครับเดิมๆเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับก็สนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้โดยด่วนนะครับ ไม่ว่าจะแอดไลน์หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาได้โดยตรงนะครับขอ400บาทนะนางพญานะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ400บาทนะครับรายการที่25นะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่26นะครับ26เนี่ยเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับหลวงปู่ศรีนะครับฉันทสิรินะครับเอาไป400บาทนะครับเอา400บาทนะครับเห็นไหมดูนะครับเหรียญคมชัดนะครับอักขระรายันคมชัดเจนดีนะครับเห็นไหม นี่นะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นไหม เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ เดิมๆนะพี่นะเหรียญเดิมๆนะครับเห็นไหมนี่ ดูนะครับ สวยงามนะครับวัดถ้ำบุญนาคนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะนี่ อายุ125ปีนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคเหรียญนี้นะครับขอ400นะครับพี่400บาท รายการที่26นะครับ ต่อมารายการที่27นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับเอาไป350บาทนะครับ องค์นี้350บาทนะครับเดิมๆดีๆแบบนี้นะพี่ นี่นะครับขอ350นะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเห็นไหมพี่เดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ชัดเจนดีนะองค์นี้ชัดเจนดีนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับขอ350นะครับพี่350นะครับมาก่อนปิดก่อนนะครับ มาก่อนปิดก่อนนะครับเดิมๆนะพี่350นะครับ รายการที่27นะครับ27ต่อมารายการที่28นะครับเป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้เอาไป600บาทนะครับ ขอ600บาทนะพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนเดิมดีนะครับชัดเจนเดิมดีนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม หลวงปู่โตะนะครับ ยันเยินคมชัดนะครับ เม็ดพระทรงเม็ดพระศกเนี่ยชัดเจนเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ หลวงปู่โตะขอ600 บาทนะครับ รายการที่ 28 นะครับ ต่อมารายการที่ 29 29เนี่ยเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ เอาไป 400 บาทนะครับ องค์นี้ขอ 400 บาทนะครับ ดูนะครับ เป็นพระเนื้อผงคุกรักนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมชัดเจนเดิมๆดีนะครับ ชัดเจนแล้วพระสวยเดิมดีนะครับ จัดไปนะครับ 400 บาทนะครับ ขอ 400 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับสำหรับพระปิดตานะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการที่ 29 นะครับ เอาไป 400 นะครับที่ 400 ต่อมารายการที่ 30 นะครับ 30 เนี่ยเป็นพระกิ่งหลวงปู่ฮกนะครับจังหวัดระยองนะครับพี่ นี่นะครับเป็นกริ่งเก่าสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม หลวงปู่ฮกนะครับ เลขโค้ด1373นะครับ เห็นไหมพี่ อันนี้ก็เป็นศิษย์สายหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อโค้ดสารามาคมชัดนะครับ พระสวยกิ่งดังๆแบบนี้นะครับ ดูหน้าดูตานะพี่นะเห็นไหม เดิมๆเลยพี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ จัดได้จัดนะครับ องค์นี้นะครับ จัดได้จัดนะครับ ขอ 300 บาทนะครับพี่ เอาไป 300 บาทนะ พระกิ่งเก่าหลวงปู่ฮกนะครับพี่ 300 นะครับ กริ่งดังๆลื่นๆนะครับ รายการที่ 30 นะครับ ต่อมารายการที่ 31 นะครับ เป็นพระปิดตางาแกะเก่านะครับ องค์นี้เอา 350 บาทนะครับ เอา 350 บาทนะเห็นไหมนี่ เป็นงาแกะเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการที่ 31 นะครับ นะครับ ขอ 300 บาทนะครับ มาก่อนปิดก่อนนะพี่นะ วันนี้ราคาถูกเหมือนแจกนะพี่นะ ถูกเหมือนแจกนะครับ อันนี้เป็นงาแท้นะครับ รับประกันเลยนะพี่นะ รับประกันเลยนะครับ เอาไป 300 บาทนะ ปิดตางาแกะเก่านะครับ ต่อมารายการที่ 32 นะครับ เป็น เขาเรียกว่าเหรียญหล่อนะครับ พิมพ์ บัว 5 เม็ดนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ องค์นี้เอาไป 350 บาทนะครับ เอา 350 บาทนะครับ นี่นะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ เหรียญหล่อบัว 5 เม็ดนะครับ เนื้อชินตะกั่วปู่สุขนะครับ 350 นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ชุด Happy Meal นะครับ เป็นชุดพระสมเด็จนะครับ มี 2 ชุดแบบนี้นะครับ เอาชุดละ 1,000 บาทนะครับ ชุดหนึ่งมี 15 องค์นะครับ มีเพียง 2 ชุดเท่านั้นนะครับ มีเพียง 2 ชุดนะครับ มี 15 องค์นะครับ ตกองค์ละไม่ถึง100 บาทนะครับ รวมจัดส่งให้นะพี่นะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ